CPALL ส่ง 7-Eleven ทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ CPALL ผนึกกำลังกับธุรกิจในกลุ่มฝ่าวิกฤตโควิด -19 ด้วยการส่งร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven นำสินค้าอุปโภคบริโภคจำเป็นมาจัดโปรโมชั่นพิเศษพร้อมมอบส่วนลดสูงสุดกว่า 50% นอกจาก 7-Eleven แล้วธุรกิจอื่นๆในเครือก็จะเข้าร่วมด้วยได้แก่ร้านกาแฟออคาเฟ่จำนวนกว่า 8,000 สาขา ร้านเบลลินี่เบรกแอนด์บรูจำนวนกว่า 60 สาขา ร้านกาแฟคัสสันจำนวนกว่า 3,000 สาขา และร้านยาเอ็กซ์ตร้าพาร์ทจำนวนกว่า 300 สาขาโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เป็นการใช้จ่ายค่าสินค้าหรือบริการ เช่น ค่าอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป ค่าบริการนวด สปา ทำเล็บ ทำผม ไม่รวมถึงสลากกินแบ่ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ บัตรกำนัล บัตรเงินสด และสินค้าหรือบริการที่เป็นการชำระค่าสินค้าหรือบริการล่วงหน้า ผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์โดยภาครัฐ บนแอปพลิเคชันเป๋าตัง ระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 30 กันยายน 2564 กับผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มที่ติดตั้งแอปพลิเคชันถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการ โดยจะได้รับวงเงินสนับสนุนในรูปแบบของบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์สำหรับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้สามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มผ่านเว็บไซต์ยิ่งใช้ยิ่งได้ .com หรือผ่าน G Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ